อ้าว3 2 1
เดี๋ยว
เย้
ใจเย็นก่อน
สวยง
เออ
อ้าวชิบหาย
ามอันนี้ของ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
เงียบทำไมเท่าไหร่
เอาเปิดสิเปิด
เท่าไหร่ ทำไมไม่พูด
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft hypixel เย้ มาอยู่กับใครบ้างใคร้บ้าง
เย
อ้าว
เย่ผม Coo GayGamer ครับ
friend request ครับวอบรัดในครับ
เย้รับเพื่อนแล้ว แล้วก็อยู่กับ
อ๋อ
Progress89 ค่ะ
เย่
ทำไมไม่ 90ฮะ
เย่ เย่
ก็อยากจะ90เหมือนกันแต่ว่าแม่คลอดไวไปหน่อยปีหนึ่ง
<laughs>
<laughs> โอเคไป วันนี้เราจะมาบิวกันนะคะ
โอเคโอเค
บิวอะไรฮะ
บิวอารมณ์
บิวอะไร เดี๋ยวบิวอารมณ์
บิว
มา
บิวอารมณ์
บิวแบทเทิล
บิวแบทเทิล
ไปเลยมัวแต่ไปเปิด
เบิร์นแบทถิว
กล่อง
ก่อน
volcano bowling water มูส
เดี๋ยว อย่า
มูส
เอาโบลิ่งดีกว่าทุกคนเลือกโวคาโดทำไม
อ้าวผมเลือกโบลิ่งนะอะโวคาโดนี่คืออะไรอ่ะ
ใครเลือก volcano
โอ้
ภูเขาไฟ
ย
ภูเขาไฟ
ยากและงานยากและงานหยาบ
ใช่ งั้นก็
ผมก็ต้องแบบว่า
มีลาวาใช่
ภูเขาไฟ มีลาวาใช่ไหมภูเขาไฟ
ใช่
ทำยังไงวะภูเขาไฟต้องมีน้ำหยดๆด้วยปะ
งานเข้า
มี
ภูเขาไฟต้องเป็นโค้งๆป่ะ
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ ไฟ ไฟ
แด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 
เดี๋ยวล็อกกี้มาไง
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มันไหม้นี่หว่า
ไม่ได้ไปต่อยมวยพี่ใจเย็น
แต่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 
จำต้องเป็น obsidian
แต่แต่แต่แด แด เอาวะเขาไฟก็ภูเขาไฟวะเนี่ย
สร้างได้แบบว่า มั่วมากครับบอกเลย
ภูเขาไฟก็ได้ครับภูเขาไฟก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ถ้ามันไม่ใช่ภูเขาไฟก็มันก็เป็นภูเขาน้ำครับ
3 นาที มันไม่เหมือนภูเขาไฟเลยเนี่ยมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้
เหมือนผมกำลังก่อกำแพงเพื่อสร้างกรุงโรมอยู่
ใครก็ทำอะไร
กรุงโรมสร้างเสร็จในคืนเดียวด้วยเปล่า
ไม่ใช่กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวครับ
สร้างเสร็จในวันเดียวนี่แหละเราจะต้องสร้างให้เสร็จในวันเดียว
อันนี้มันไม่ใช่วันเดียวด้วยซ้ำพี่เกตใน2 นาทีนี้ด้วย
โอ้ยอรรถรสทุกคน
อาทันรถไหม
อรรถรสนะ
เปลี่ยนทีมก่อน
เย้ ตอนนี้เราต้องมีใจให้มันครับมีใจเสร็จปุ๊บมีตังค์เปล่า
ไม่มีไม่มี
เอาไม่มีตังค์
<laughs> พ่อต้องเลี้ยงหนู หนูไม่มีตังค์นะพ่อ
อืม
โอ้ยทำไมมันยากจังอ่ะพ่อ
ไม่รู้อ่ะฮะ
เอามา
ว้าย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 แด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 
อ้าว
เอาวะภูเขาไฟ ไฟก็ไฟ
ไฟไฟไฟ อะไรวางอีกดีอะ
กรุงโรมสร้างไม่เสร็จในวันเดียวจริงแล้วพี่ก็สร้าง
สร้าง เป็นยังไงก็สร้างไม่เสร็จอยู่แล้วพี่ดูโจทย์ที่เขาให้มาดิแล้วดูคนกดคลิกดิ
เออ แล้วเขาต้องทำกันเก่งแน่เลยอะ
เฮ้ย
สร้างเสร็จไม่เสร็จไม่รู้อะผมวางช่องเลย
<laughs>
มันเปลี่ยนทีมยังไง เปลี่ยนไงวะ
โอเค อุ้ย
Jungle Forest Mesa
ความ masterpiece มันอยู่ตรงนี้จริงๆ
แม่งไม่มีด้วยชิบหายละ
ผมบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอีก10
เหมือนหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์มินันฟอร์ส
วินาทีทุกคน
แอบดูบ้านข้างๆทำอะไร
โอเคได้ก็ได้อ่ะเสร็จละ
มา
<laughs>
ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
เอาสิ
เออมาแล้ว
เอาสิเอาส
ขอิงพี่เกต
เอ้ยของเกดอะ
โอ้
ของเกดอะ
ของเกสเลยเหรอ
ของ
legend ไหมครับ legend
เย
Legendary
legend
Legendary
<laughs>
้
ครู
ดู
เออให้
เกมเมอร์
ของผม
legend legend อันนี้ก็
legendary
legend เหมือนกันนี่
legend มาก
Legendary
<laughs>
โคตรโกง
โอ้โหอันนี้
เฮ้ยอันนี้ต้องส้ม
Legend
legendary ไป
ส้ม
Legend Legend โอ้โหสวยงามสวยงามม
เลย legendary ไปเลยนี่
ี monster ด้วยเชดโด
โกงมากอะอ้าวนั่น
นั่นไง
เย้พร้อมมาไหม
ได้ที่หนึ่งเลย
เดี๋ยวที่หนึ่งที่สองที่สาม
โอ้โห
เดี๋ยว
GG มากโคตร GG
จริง
วอวอที่หนึ่งเกตที่สองครูที่สามเรียงเลย
เออ
อะไรเนี่ย
จริง
วายวายกันเฉย
วอตคืออะไรเกิดอะไรขึ้นงง
โอ้ย
เพิ่งพิมพ์วายกันวอตกันเต็มเลย
ไปอีกสักรอบอีกสักรอบสองรอบสามรอบไป
โอเคจัดไปลุงวอฟแล้วเร็วเข้า
เดี๋ยวนะ
เอาอะไรดี
เอานี่ดีกว่า table เรือโต๊ะ
spaceship
คืออะไรเรือเหรอ
เอา spaceship เฉย
โอ้
เรือเหรอหรืออะไร
เอาวะ
ไอยานอวกาศอะคุณครู
ไม่ใช่ยานอวกาศอะยานแบบ ยานอวกาศอะ
ยานอวกาศต้องมีบันไดอย่างแรกเลย
ใช่
ใจเย็น จะทำยัง
ยานอวกาศ
เอา
ไงอะ spaceship
เคยดูยานอวกาศโมเดลไหมนี่
เฮ้ยอันนี้ร้องถูกเพลงละ
แต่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  แต่แต่แต่
เดี๋ยว แต่คืออะไร
มันคือพลังความสามารถที่มีพลังวิเศษ ยานไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะลุงวอฟ
<laughs>
ใช่ เดี๋ยวผมเกี่ยวเลย
เพิ่งรู้ตัวเองเหรอว่าเกี่ยวเท่าไหร่เนี่ยยานเนี่ย
ยานี่500
500 เองเหรอน้อย
เดี๋ยว ใจเย็น
เอาล่ะ ในเมื่อมันจะต้องมีความหวังก็คงต้องทำแล้วแหละเอาชิบหายลงไปเอง
ลงไปในรูไม่ได้อี
ใจเย็นพี่ชาย ยังทำยานอวกาศไม่เสร็จเลย
เอาวะ
เอากำ
ยานก็ยานวะ
วางผิด
ยาน อีก30 นาทีสุดท้าย โน เสาอากาศขึ้นมาพวกมาเร็วขึ้น
No
<laughs> นี่คือยานอวกาศใช่ปะทุกคน
มา
19 8 7
ยาน
อย่าลืม
เอาวะยานก็วะยานอ่ะ
ยานโคตรเล็กเลยอะ
ยาน
อะไรอ่ะ
เอาใคร ไหนยานเขาอยู่ไหนโอ้โห
เดี๋ยว
ไหน
เอากูดไปแล้วกันนี่มัน
นี่มันจรวด
นี่มันจรวด
จรวดไม่ใช่เหรอ แทมแทมแทมแทได้แดอะไรอ่ะ
กูด
อะไรเนี่ย
พี่ยานเอาไปโอเคไป
<laughs> โอเคพอโอ้ยเอ้ยนี่ของเกต
โปเกตลีเจนลีเจน
เย้
ของพี่เกดีเจน
ลีเจนลีเจน
ยานยาน
อย่าโกงอย่าโกง
ยาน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 
โอ้
แดงไป
โอ้โ
สุดยอด
แดงไป
ห อันนี้โคตรเท่
โอเคไปโอเคไป
นั่นไง
เย
เอ้อีกแล้ว
้ลุงวอฟอีกแล้วได้ที่3 ไปแล้ว
ที่สามเจอเกตอะ
ที่6เลยเหรอผม
จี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 ค่ะ
GGWP
อ้าว
มีอะไรบ้างอะ
สไปเดอร์แม
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์
นโอ้โ
วินมิล
แมนสไปเดอร์แมน
ห ริเวอร์ริเวอร์ริเวอร์เอาริเวอร์ดูง่าย
ริเวอร์
มีโหวตกันอยู่3 คน3คน
ผมกดไปแล้ว
โหวตกันอยู่3คน
เอ้
อ้
ริ
ยได้เฉ
าวริ
เวอร์
ย
เวอร์เลย
ริเวอร์คืออะไรอ่ะ
คือแม่น้ำ
แม่น้ำ
โอ้สบายแม่น้ำใช่ไหม
สบาย
สบายสบาย
แล้วเราก็คบกันไป
อ้าวทำไมกด plot biome แล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะ
อ่อนแอ
พอแต่
พ่ออ่อนแอ
มันไม่ขึ้นอ่ะ เสียงในสกายเปล่าวะ
ไม่รู้จะวางยังไงเราก็ต้องวางแบบ
แต่สกาย
โอ๊ย
ปิดเสียงไปแล้ว อะไรเกิดอะไรขึ้น
มีเสียงอะไรทำนูว่าเพอร์เจอร์
ไม่ผมงงว่าเสียงไหนมันแต่สกายผมปิดเสียงไปแล้วนี่
แต่เสียงหมูคลิกเมาส์แล้วอ่ะ
พ่อเพ้อเจอ
กรรม
พ่อเพ้อเจอ พ่อเพ้อ
1 นาที
Water
เจอพ่อเพ้อเจอี
1นาท
เนี่ยน้ำไหลเป็นสายธาราเลย
ไม่อีก1 นาทีเองหรือ
1 นาที1 นาที 1นาที1นาที
โอ้โห ร้อย งามครับผมดีงาม มันช่างสวยงามอะไรเยี่ยงนี้ ต้องด้วยความรักและความผูกพันเนี่ยเฮ้ย
ผิดเรื่องแล้วนะ
อะเหรอ
เออ
โอ้
โอเคได้อยู่
สวยแล้วมั้ง
สวยแล้วมั้งด้วย
แต่ละมังมันมีคำว่ามังด้วย
ในคำว่ามั้งอ่ะคืออะไรวะ
เผือกด้วย
อ่ะสวยก็สวยเสร็จละ
ยังไม่เสร็จเลย น้ำจะไหลลงเขื่อนแล้วเนี่ย
อ้าว
<laughs>
3 2 1
เดี๋ยว
เย้
ใจเย็นก่อน
สวยงา
เออ
อ้าวชิบหาย
มอันนี้ของใคร
ไม่รู้
โอ้
ไม่รู้เอาไปโอเคพอโอเค
เดี๋ยวไป
โอเคไปสวยงามสวยงามทุกคนน่ารักน่ารัก
สวยงามน่ารักอุ้ยฝนตกเอาไป
รีเจน
โอ้โห
legendary เลยอันนี
ดีเจ๋งเลยรีเจน
รีเจนเลยรี
้
รีเจนเลยเพื่อนเจนเลยโป๊กไปเลยโป๊กไปเลย
เจน
ฮุก
ฮูป
youtuber คิมฮี
ก็ regen เดี๋ยวน้ำท่วมปะเนี่ย
ทำยังไม่เสร็จน้ำแตก
เฮ้ย
เห็นไหมเนี่ยขอบน้ำมันแตก
ให้ regen ไปแล้วเมื่อกี้ไป โอ้โหนี่ของ
โอ้โห
โอเค
เกตของเกตของเกต
รีเจนรีเจนรีเจน
ต้องรีเจนรีเจน
ต้อง regen แล้ว
มีบ้านด้วยมี
น้ำตกพี่เกนี่ก็ไม่ต่างอะไรกับผม
<laughs>
แต่ของผมน้ำแตกไงประเด็น
เนี่ยอะไรเนี่ย
โอเคไปน้ำอะไรวะเนี่ย
เหมือนเป็นประตูอะไรสักอย่างเลย
ยังทำไม่เสร็จไง
แบนส์
โยโย่
โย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 ตึงตึงตึง
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เอ
อ้าวที่สองเลย
อ้าว โดยที่ห้
โอ้ผมได้ที่
ที่สอง
าเฉ
สี่
เลย จีเลย
ย
ผมได้ที่สี่นี่ความพีคเหรอ เงียบทำไม
อ้าวเงียบอีกแล้ว
อะไร
โอเคค่ะยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย